สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเพิ่มยอดไลค์นะคะใน Instagram จะทำยังไงนั้นไปดูกันเลย ก่อนอื่นนะคะเพื่อนๆนะคะ เปิดแท็บใหม่ค่ะ จากนั้นนะคะพิมพ์คำว่า kmm-th ตามนี้ได้เลยค่ะ คลิกลิงก์แรกค่ะ ก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ สำหรับใครนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ สามารถสมัครสมาชิกตามขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ไปที่สมัครสมาชิกค่ะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกนะคะ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ ก็จะมีแค่ชื่อผู้ใช้งาน อีเมลนะคะ รหัสผ่านนะคะ อีเมลนะคะ สามารถเป็นอีเมลที่ปลอมขึ้นมาได้นะคะ ขอแค่มีที่อยู่อีเมลก็พอค่ะ อย่างเช่น @gmail.com @hotmail.com นะคะ หรือในกรณีพี่คะใช้อีเมลจริงได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อกรอกทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่าลืมติ๊ก2ช่องนี้ด้วยนะคะ เมื่อทุกอย่างเสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ สมัครสมาชิกเข้าใช้งานได้เลย เนื่องจากเรามีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่ระบบเลยแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาปั๊ม Instagram นะคะ ให้ทุกคนนะคะ คลิกที่ Instagram ค่ะ จากนั้นให้เลือกบริการสั่งซื้อได้เลยค่ะ วันนี้จะเอาเป็นเพิ่มถูกใจนะคะ จากนั้นให้มาเลือกบริการค่ะ ที่เราต้องการหรือว่าต้องการเท่าไหร่ เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนนะคะ ไป Copy Link หน้าโพสต์ค่ะ ตรงนี้นะคะ ต้องให้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ Copy Link นะคะ นำลิงก์มาวางค่ะ จากนั้นให้เลือกปริมาณที่เราต้องการค่ะ เอา 100 ก็พอ ค่าบริการของเราก็อยู่ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นให้ทุกคนนะคะ กดสั่งซื้อเลยค่ะ ถ้าใครต้องการบริการที่จำนวนเยอะกว่านี้ก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวๆแบบนี้เลย สำหรับใครนะคะที่เงินใกล้จะหมดแล้วไม่รู้วิธีเติมเงินนะคะ ไม่รู้จะเติมยังไงนะคะ เราก็จะมีช่องทางการเติมเงินอยู่ตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินของเรานะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งสแกน QR Code โอนเงินแนบสลิปนะคะ True Money Wallet อั่งเปา Wallet Crypto แล้วก็ Perfect Money ค่ะ แต่ละช่องทางนะคะ ก็จะมีวิธีการนะคะ ในการเติมเงินไม่เหมือนกันนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ เราไปดูกันดีกว่าประวัติการสั่งซื้อตอนนี้เราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อยู่ขั้นตอนรอดำเนินการนะคะ ตอนนี้ สำหรับใครนะคะที่ไปหน้าคำสั่งซื้อใหม่แล้วหาบริการต่างๆไม่เจอนะคะ สามารถมาเลือกดูที่บริการได้เลย ก็จะมีให้เลือกทั้งมากมาย มีทั้ง Facebook YouTube TikTok Instagram นะคะ Telegram Twitter ค่ะ มีให้หมดเลย เพื่อนๆสามารถมาคลิกดูตรงนี้ได้เลยนะคะ สมมติว่าเพื่อนๆสนใจเพิ่มผู้ติดตาม TikTok ก็คือมาตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็กดปุ่มลูกตาค่ะ แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อใหม่ได้ตรงนี้ได้เลย ต่อไปนะคะ ถ้าใครอยากติดต่อแอดมินนะคะ แล้วก็จะมีการติดต่อแอดมินอยู่ทั้งหมด 2 ช่องทางค่ะ ก็จะมีทั้งผ่านตัวช่วยเหลือค่ะ แล้วก็แอดมินที่เป็น แบบไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูแบบไลน์ก่อน แบบไลน์นะคะ เมื่อคลิกเข้ามาแล้วก็จะเป็นรูปแบบการสแกน QR code เลยค่ะ ต่อไปตัวช่วยเหลือนะคะ ก็คลิกตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือ เพื่อนๆนะคะ จะมาคลิกตรงนี้ก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ตัวช่วยเหลืออยู่ตรงนี้เหมือนกัน ตัวช่วยเหลือมีไว้ทำไม มีไว้เพื่อกรณีที่เพื่อนๆเติมเงินไม่เข้านะคะ หรือต้องการที่จะยกเลิกสินค้า ยกเลิกคำสั่งซื้อนะคะ ก็สามารถมาทำได้ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ต่อไป การแนะนำเพื่อนนะคะ การแนะนำเพื่อนคืออะไร การแนะนำเพื่อนนะคะ คือช่องทางการสร้างรายได้ง่ายๆค่ะ เพียงแค่แชร์เว็บไซต์ของเรานั่นเอง ง่ายๆเลยค่ะ แค่เพื่อนๆนะคะ Copy ลิงก์ตรงนี้เลยค่ะ ของตัวเองนะคะ และส่งให้เพื่อนๆของเราต่อๆกันไปนะคะ อัตราค่าแนะนำอยู่ที่ 5% ค่ะ จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ 100 บาทนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการรอช้า เราไปดูกันดีกว่าค่ะ ที่เราทำไปเมื่อกี้ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ 7 คนนะ ขอรีรอบหนึ่ง ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จาก 7 คนตอนนี้เป็น 107 คน ก็ถือว่าคำสั่งซื้อของเรานั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้ ด้านล่างคลิปนะคะ สามารถเข้าไปใช้งานได้เลย สำหรับวันนี้หากพูดผิดพูดถูกประการใดก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ